อาจารย์แต่มันไม่เห็นอะ
ไม่อยากใช้อ่ะ
ขยับให้เห็นดิ
มันจะหล่นไหม
สนุกเลยสนุกเลย
ขอลองได้ไหม
เดี๋ยวพัง เดี๋ยวพัง
ลองอ่ะ
เดี๋ยวพัง
อ่ะ เขาอุตส่าห์ซื้อใหม่นะเชียร์
ได้ไปกดได้ใน TikTok นะแบงค์ร้อยมีทอน
แบงค์ร้อยมีทอน
เก้าสิบเก้าบาท
ตอนหนึ่งบาท ทำไมอาจารย์เลือกผักได้
ครับ
อาจารย์ปักตะกร้าหน้า
ได้แล้วไปดูในได้ในคลิป TikTok
อาจารย์เลือกปักตะกร้าเลย
ปักแล้วด้วยแหละ แต่ไม่มีใครซื้อเลย
ตกใจเฮีย ไอ้เฮีย แหลมจิ้มไหมอ่ะ
อยากจิ้ม
เอา
อ่ามาลองมาลอง
เฮ้ย
เฮ้ยพังแล้วพังแล้วจับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่นๆมันๆปัง
ว่าไม่
จับแน่นๆจับแน่นๆจับ จับแน่นๆดิ
ไม่ตกใจ
จับนี่เนี่ยจับอย่างนี้เนี่ยอย่าให้มันหมุนตาม เห็นไหมกดลึกๆหน่อย
เอาขึ้นมาดูดิ เท่าเดิมไอ้เหี้ย จิ้มดิ ให้เขาเหลาให้ดิ แหลมเรากูแค่อยากเล่นเฉยๆน่ะจบแค่นั้นแหละ
ง่ายกว่า ของคุณ อ๋อ
พี่นักของ
อันนี้ของใครเนี่ย มันจะเหลาได้หรือเปล่า โอเคพอแล้ว <laughs> เยอะแล้ว อ่ะดูนี้ไว้นะดูไว้นะเดี๋ยวกูจะลบแล้วนะ อันนี้สี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมสิบลูกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลูกเห็นไหมเราก็ต้องวาดสิบลูกเหมือนกัน สิบลูกเหมือนกัน ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ว่าได้ทุกสี่เหลี่ยมขนาดไหนก็ได้ว่าไปเลยแต่ว่าต้องครบสิบลูก
ใช่แล้ว อ้าว ปากกาแดงกูหายไปไหนแล้วเนี่ย ปากกาแดงหาย อ๋อเจอแล้ว เอ่ออ่ะทุกคนหันหน้ามานี่ก่อนครับหันหน้ามานิดนึงนิดนึงฟังแป๊บเดียวนะหัวหน้าห้องยังไม่ได้บอกทำความเคารพเลยบอกได้เลยครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะ อ่ะ กระดาษที่เราได้ไปนะครับจะมีเส้นอยู่หนึ่งเส้นก็คือเส้นแดงใช่ไหมกับจุดอีกหนึ่งหนึ่งจุดตรงกลางนี้ มีใครไม่มีจุดไหมไม่น่าจะไม่มีนะครับนะจุดนี้เขาจะเรียกว่าจุด วี พี นะให้จำให้จำไว้ให้ดีเลยนะครับ วี พี นะครับย่อมาจาก นะ vanishing point นะ vanishing point แปลว่า จุดรวมสายตานะครับจุดรวมสายตานี้มันสามารถขยับไปได้ทุกที่เลยขยับออกไปแม้กระทั่งนอกกระดาษ นะจุดนี้เขาเรียกว่า มันมีอยู่ในทุกที่นะครับโดยเฉพาะเนี่ยในห้องนี้ถ้าเราดูดีๆมันจะมีจุดรวมสายตาอยู่นะอะไรที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยเช่นเสาเช่นนะเพดานนะมันจะมีจุดรวมสายตาอยู่หรือแม้กระทั่งตึกนี้เราเห็นไหม ถ้ามองดีๆนะจะเห็นจุดเอ่ออย่านะเออ อย่าเพิ่งคุยแข่ง นะเส้นนี้เส้นนี้เส้นแดงนะมันคือเส้น horizon line นะครับ horizon line ก็คือนะเส้นแบ่งระหว่างท้องฟ้ากับพื้นดิน นะ ชื่อย่อมันก็คือนะ เอช แอล นะเป็นภาษาของเด็กเขียนแบบนะเขาจะเรียกชื่อย่อกันนะเส้น เอช แอล จุด วี พี นะ สองอันนี้นะจะใช้บ่อยมากนะครูจะพูดเวลาพูดจุดครูจะพูดว่าจุด วี พี แล้วกันนะเราจะได้เข้าใจ มันก็คือจุดรวมสายตานั่นเอง นะ งานนี้ครูจะให้เราสร้างกล่องสี่เหลี่ยมสิบกล่องนะขั้นแรกก็คือ วาดกล่องวาดสี่เหลี่ยมก่อนนะวาดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ประกอบไปด้วยเส้นตั้งกับเส้นนอนสี่เส้นใช่ไหม เส้นนอนสองเส้นตั้งสอง นะก็จะได้สี่เหลี่ยมแล้ว ฟังแบบนี้เหมือนจะเข้าใจง่ายแต่พอวาดจริงๆปุ๊บบางคนไปไม่ถูกเหมือนกันไปไม่เป็นเหมือนกัน อ่ะเราสร้างสี่เหลี่ยมไปพร้อมกันได้เลยครับ ขอสี่เหลี่ยมสิบลูกครับบนสี่กลางสองนะล่างห้าอ่ะก็แล้วแต่แล้วแต่ดีไซน์จะลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมดนะครับได้หมดเลย จะลูกใกล้กันจะลูกห่างกัน ได้ทุกลูกครับ สิบลูก
ไม่ต้องสี่เหลี่ยม
ใช่ครับไม่ต้องเท่ากันก็ได้ ไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้
ไม่เท่ากันไม่เป็นไร
เส้นมันเส้นมันต้องขนานกันครับเส้นมันต้องขนานกันไม่เท่ากันหมายถึงว่ายาวเป็นผืนผ้าเลยก็ได้
แล้วถ้าอีแบบหนูวาดเล็กแล้วอีกอยู่ดีๆมีกล่องหนึ่งใหญ่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับนี่
เพราะว่าหนู
ก็จะได้
กะผิดแล้วก็อยาก
ได้ครับกะเองได้เลยกะเองได้เลย มันคือหลักการเดียวกับงานที่แล้วเลย นะเพียงแต่ว่ากล่องจะไม่เท่ากัน ลองใช้ของครูก็ได้ กดดีๆนะจับมันๆ อย่าให้หมุนตาม ได้ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบลูกแล้วครบแล้ว
บอกว่าอย่าเก็บไว้ เมื่อกี้มันก็คุยกับกูแต่ไม่บอกนะว่าลืมอะไร
ได้สิบลูกแล้วทำเหมือนกับคราวที่แล้วเลย เอ่อ รองเท้าครูตีเส้นแดงไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยมีคนเกยเส้นมีคนเกยเส้น เดี๋ยวครูจะเอาแนวคิดนี้ไปไว้ห้องนู้นบ้างให้ให้อาจารย์นกมาดูว่าเนี่ยมันเรียบร้อยมาก ไม่ได้เราประเมิน โอ เบ คิว เอ แล้วเราต้องเป๊ะ เราถอดเลยถอดเลยถอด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 
ไม่ต้องวาดให้มันตรงเส้นตรงกลางก็ได้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยได้ทุกจุดเลยครับเพราะทุกจุดจะใส่มิติได้
ซีเรียสซีเรียสนะ
อ่ะพอได้สี่เหลี่ยมแล้วนะครับทำเหมือนกับคราวที่แล้วเลยครับก็คือยิงจากจุดนะไปหามุม เห็นมุมไหนไปมุมนั้นเลยครับ ยิงครับยิงจากจุดไปหามุมทุกวัน
ยิงทุกวันศุกร์
ยิงทุกสุกเลย
โค้ชลงลงสนาม แล้วโค้ชเชียร์โค้ชเชียร์ ไม่ว่าเพื่อนคนไหนอกหักค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งคุยกันได้ไหมตอนนี้กล้องมันบันทึกอยู่มันจะอัดเสียงเราคุยเรื่องส่วนตัวไปด้วย เวเวลาครูลงวิดีโอครูจะลงแบบเอาแบบเสียงเรียวๆไปเลย
โอ้ ก็คือไม่ตัดเลย
ไม่ตัดเลย มันจะเรียว
N X M T S underscore
อันนี้คือฝากไอจี
โปรไฟล์ที่สวยมาก
เอาเอามาหน้าจอเลยไหมล่ะ จะดีเหรอจะดีเหรอ
ดีค่ะไม่เป็นไรคนติดตามเยอะชอบ มีแฟนแล้วค่ะ แต่ติดตามได้ แต่อยากเป็นครู อาจารย์สามารถลากลากได้เลย
ลากได้เลยจากจะไปหามุมได้เลย เบญญา กี่ลูกแล้วเบญญา เบญญาได้กี่ลูกแล้ว ใช่วันนี้เบญญาพูดเยอะมากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าถ้าพูดไปด้วยทำไปด้วยไม่ว่ากัน เย้ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว ครูชอบตอนนี้จังเลยเนี่ยชอบตอนที่มันขีดครบอ่ะมันสวยดีอ่ะ นะมันเหมือนแฉกอะไรที่พุ่งออกมา ใช่ทุกวันเลยทุกมึงเลย หลังจากนั้นหลังจากนั้นกำหนดความลึกครับอันนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกันเราจะเอาลึกแค่ไหนจะเอายาวแค่ไหนได้ตามใจเลยครับ ก็เอาให้มันเหมาะสมครับให้มันเหมาะสม เส้นด้านหลังก็ต้องเป็นเส้นตั้งกับเส้นนอน นิดเดียวนิดเดียวก็เอาครับ อันนาที เยี่ยมมากน่าน่าเห็นไหมเนี่ยเราทำช้ามากเลยปัญญา ทำช้ามากเลย ใช่
ไอ้เรื่องมันมีถูกต้อง
ถูกต้องเออเส้นเส้นนี้เบาๆหน่อยเบามือหน่อยไม่ต้องกดแรง เพราะ
ไม่ว่าเหมือนไม่เป็นไรใช่ไหม
ใส่มิติได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเห็นนิดเดียว นิดเดียวก็เอา ได้เหมือนกัน เราขยันไหมล่ะถ้าเราขยันก็ วาดใหม่ถ้าไม่ขยันก็ยิงเลย ยิงเฟอร์เลย
คือมีมาบรรทัดมันเส้นก็เบี้ยวอ่ะ
เหมือนแต่เส้นกระเบี้ยว
แถมสิบเอ็ดลูกได้ไหม
ได้เลยครับเยี่ยมครูชอบ
อุ้ยชอบ
ชอบคนแถม
อาจารย์เรื่องอันเนี้ยมันยกไม่ได้แบบนี้
ยกไม่ได้ยกไม่ได้คือ
มันโยงอ่ะมันติดเหรอติดเส้นเกินอ่ะ
อ๋อ
หรือว่าหนูต้องลบ
ไหน
มีหลักทางผิวหลับลึก
ได้ ได้ได้ของมุมนี้ไง
ได้ยังไง
ของมุมนี้แค่นิดเดียวแค่นี้อ่ะนี่คือเอาอะไรแค่นั้นแค่นี้คืออะไร ไอ้ไอ้เส้นนี้มันเป็นของ
เรียกคนนะว่า
นี้แล้วเราลบไปได้
ไม่มีที่ว่าแล้ว
มันคือของตัวนั้น
แค่สิบลูกเนี่ย ใช่ ไม่ครบ ครบแล้ว เปิดใส่เส้นเรียน
เออมันติด
อาจารย์ติด
มันติด มันติด
เขาบอก รู้จะ
ไม่ ถูกแล้วไม่เลย
เป็นยาทำไมทำร้ายเพื่อนอย่างนี้ เป็นยาตั้งใจทำงานนะ ตัดเส้นเลยครับตัดเส้นเลย ตัดแค่ช่วงกล่องนะครับตัดแค่ช่วงกล่องไอ้เส้นที่โยงมาไม่ต้องลบนะเก็บไว้ เป็นยาถึงไหนแล้ว
อาจารย์เรืองคือเอา จากกลางไปกลางใช่ไหมคะ
จากกลางตรงกลางไปหามุม อ่าหรือจากมุมมาหาตรงกลางก็ได้ ได้เหมือนกัน เบญญาสิบลูกย่างเบญญา อ่าครูจะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้ว
เนี่ยแผนในแผนแผนนี้โต
เพราะมัน มันไอ้จุดไอ้ทีวีมัน
จุดนี้ก็ตรงนี้ไงตรงนี้ก็ตรงนี้ เนี่ย เล่นแผงแผง คน
รักเรียน
ไปนอนไปดิ
จะให้เดียว
ไม่
จะคนที่ไหนติดลบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยงาม เห็นไหมเอ่ย
หลังก็ได้นะ ว่างก็จะสั่ง
ครูใช้เวลาวาดสิบห้านาที
ไหม อันนี้หนูไม่แต่พยายามจะเส้นหนูก็เลยเอาไว้ อันนี้หนูถูกไหม อันนี้หยุดแค่นี้ก็
ใช่ก็อันนี้นิดเดียวก็เอา นิดเดียวก็เอา
อันนี้นะคะเรากำลังจะทำงานของอาจารย์เรืองนะคะ สานฝันยูทูบเบอร์มากวันนี้หนูไม่สวยมาก
นี่นะตัดเส้นแค่นี้นะเส้นที่ยิงมาไม่ต้องลบเลยเก็บไว้
อุ้ยมันจ่อมาที่หนูอย่างเดียวเลยเขิน หนูเลยคูณนะคะ
ดูนะเนี่ยอย่างเช่น ลูกนี้เนี่ยครูไม่ต้องการให้มันยาวมากก็เอาแค่นี้ เส้นตั้งเก้าสิบองศาก็ต้องเป็นตั้ง เส้นนอนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
เรากำหนดเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ย ซื้อ ซื้อซื้อ
อืม
บอกไม่ให้ลบ
หนูก็ตอนครูครูหนูลบไปแล้วครูเพิ่งบอกอ่ะ
ก็โอเคไม่เป็นไรอันนี้ตัดเส้นด้วยดินสอหรือ
ดินสอ
ก็ถ่ายรูปได้เลยครับ
อย่างอย่างอย่างรูปนี้ล่ะคะ
อ่าอ่าไหน
อย่างรูปนี้
การถ่ายยิงให้ครบก่อน
อย่างรูปนี้
อืมอ่าเราลองดูเราลองดูเราลอง
ถ้าหนูเอาประมาณนี้
อ่า ห้ามเบี้ยวนะตรงๆนะ ปึ๊บอ่านั่นแหละ โอเค คราวนี้มันตรงนี้มุมนี้มุมนี้มุมนี้เนี่ยมันเห็นนิดเดียวก็ต้องเส้นตั้งก็ต้องเอาตั้งขึ้นมา เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้ตั้ง เนี่ยมุมนี้ก็ต้องตั้งขึ้นมาเพราะมันเห็นนิดเดียวก็เอานิดเดียว
ตั้งขึ้นมาก็คือ
เนี่ยเหมือนของครูเลยไหมเราดูเนี่ยรูปบนเราเหมือนของครูเลยเห็นไหม เสี้ยวเดียวก็เอาเสี้ยวเดียว
โอเค